โหระพาปีนี้งามอยู่จ้ะ ตอนแรกบ่งามดอก ตอนนี้เริ่มงามแล้วจ้ะนี่ โหระพางามงามจ้ะ แล้วก็ผักอีตู่ดีก็งามจ้ะนี่ พริกที่ซื้อเขาที่พันธุ์ Basket of Fire ลูกดกดีดีจ้ะ ผักอีตู่ดีได้กินเรื่อยๆจ้ะช่วงนี้ ส่วนพริกขี้หนูสวนนะจ๊ะ พริกขี้หนูสวนเพิ่งติดลูก ลูกนี่จ้ะ เพิ่งติดลูก ดอกดกดกจ้ะ ดอกดกดีอยู่ คิดว่าสิได้กินอยู่จ้ะปีนี้ เพราะว่าคันอากาศร้อน คันอากาศร้อน ลางเทื่อจนเดือน December เนาะจ้ะ จนเดือนธันวาคม พริกก็ยังได้เก็บกินเรื่อยๆอยู่เนาะจ้ะ สวัสดีจ้า ถ้าผู้ใดสนใจอยากมีผักได้กินช่วงหน้าหนาว เราต้องเริ่มดูแลแต่ช่วงนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวมีวิธีการแนะนำนิดนึงเนาะจ้ะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศแห้งเนาะจ้ะ ลมก็แฮงเนาะจ้ะ ต้องขยันรดน้ำจ้ะ โดยเฉพาะผักกินผลจั่งแตงกวาจั่งซี้เนาะจ้ะ แล้วก็ช่วงนี้ฝนบ่ค่อยตก ก็เลยกลายเป็นว่าเราต้องมารดน้ำเอง ส่วนใหญ่เราควรสิเน้นพวกผักกินผลจั่งถั่วฝักยาวฝรั่งจั่งซี้เนาะจ้ะ runner bean หรือว่าพวกมะเขือเทศเนาะจ้ะ หรือว่าผักกินใบจั่งพวกผักสลัดจั่งซี้เนาะจ้ะ เพราะว่าเราสิรดดู๋ๆเทิงสวนเลยนี่ก็สิเปลืองน้ำเนาะจ้ะ เราก็เลือกรดเอาเป็นบางอย่างเนาะจ้ะ ที่เราคิดว่าสำคัญ จั่งผักพวกแคลจั่งซี้ เราถ้ากินหน้าหนาว เราก็บ่ต้องรดก็ได้จ้ะ ถ้าเกิดเราตัดหญ้าเนาะจ้ะ แทนสิเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมัก เราก็สามารถเอามาใส่คลุมหน้าดินได้เนาะจ้ะ ผักที่เราควรใช้หญ้าคลุมนี่สิเป็นพวกที่ใหญ่เจริญเติบโตแล้วเนาะจ้ะ จั่งต้นมะเขือเทศ แตงกวา หรือว่าพวกซุกคีนีพวกนี้เนาะจ้ะ เพราะว่าตอนนี้ตัวทากสิบ่รบกวนเขาแล้วเนาะจ้ะ แต่ว่าอย่าสิไปใช้กับพวกผักปลูกใหม่เด้อจ้ะ จั่งพวกผักสลัดหรือว่าเพาะใหม่ๆ เพราะว่าเดี๋ยวโดนตัวทากรุมเด้อจ้ะ ใส่คลุมผัก ใส่คลุมโคนพวก นี่จ้ะ ถ้าเกิดเฮามีหญ้าตัด เฮาก็เอาใส่คลุมต้นพวกผลไม้เนาะจ้ะ จักต้นไอ้มะเขือเทศจั่งซี้เนาะจ้ะ สิบ่ต้องได้รดน้ำดูเนาะจ้ะ เพราะว่าเขาก็สิซ่อยให้ดินบ่แห้งเร็วเนาะจ้ะ แล้วก็เดี๋ยวพอเขาย่อยสลายก็กลายเป็นปุ๋ยไปนำในโตเนาะจ้ะ ก็ดีหลาย ดีสองอย่างเนาะจ้ะ แล้วก็บ่ต้องรด สิบ่ได้ต้องรดน้ำดูเนาะจ้ะเนาะ บ่ซั้นรดน้ำบ่หวาดบ่ไหวจ้ะ เพราะว่าอยู่อังกฤษนอกจากสิร้อนแล้ว มื้อก็ยาวจ้ะ สิพุ้นละ พระอาทิตย์ตกดินประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มนะจ๊ะ 2 ทุ่มกว่า แล้วก็ลมพัดแฮงนำจ้ะ นี่เนาะจ้ะ ช่วงนี้ผีเสื้อที่มักกินผักตระกูลบราซิกา คือจั่งพวกกะหล่ำ ต้นแคล ต้นปักชอยพวกนี้เนาะจ้ะ สิมาวางไข่ออกเป็นสีเหลืองๆเนาะจ้ะ แล้วกลายเป็นตัวหนอน เฮาก็พยายามขยี้ทิ้งตอนที่เป็นไข่อยู่เนาะจ้ะ เพราะว่าต้นแคลสิรสชาติดีถ้าถูกหมอกน้ำแข็งเนาะจ้ะ แต่เฮาเผลอๆบ่ค่อยมาเบิ่งนี่สิ ลางเที่ยพ้อเป็นเที่ยละร้อยๆโตเด้ตัวหนอน แล้วก็ปล่อยจนว่าเป็นตัวใหญ่ เขาก็สิกินลามกินไปเรื่อยๆ ขนาดผลราดิชก็กินจ้ะ พยายามเก็บผลผลิตไปเรื่อยๆนะจ๊ะ สิได้มีกระถางว่าง ได้ไปใช้อย่างอื่น หรือว่าพื้นที่ว่างนะจ๊ะ ผักบางอย่างเฮาก็สิได้ย้ายลงพื้นที่เนาะจ๊ะ แต่มีพื้นที่ว่างก็พยายามปลูกผักใหม่ไปเรื่อยๆเนาะจ๊ะ อันนี้เพาะรุ่นใหม่ เพาะประมาณเดือนกรกฎาจ้ะ แล้วก็เกิด หนอนเจาะอยู่จ้ะ แต่ว่าบ่ต้องห่วงนะจ๊ะ เพราะอากาศเย็นหนอนก็สิบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ เฮาก็ดึงต้นไม้ ต้นผักเก่าที่แก่แล้วออกเนาะจ้ะ แล้วก็เฮาก็ปลูกผักแนวอื่น อันนี้สิเป็นผักร็อกเก็ตสลัดเนาะจ้ะ เขาทนหนาวนำจ้ะ เขาสิเจริญเติบโตหนาว เข้าเป็นช่วงฤดูหนาวเนาะจ้ะ เฮาก็สิได้เก็บกินเรื่อยๆ อันนี้บ่ได้ปลูกเด้จ้ะ อันนี้เกิดเอาเอง เป็นต้นไอ้มะเขือเทศจ้ะ มะเขือเทศเกิดเอง เกิดหลายๆ เมล็ดมันหล่นลงเนาะจ้ะ อันนี้แม่นสปินัชเนาะจ้ะ สปินัชบ้านเฮาเอิ้นหยังบุ นี่ไผเคยเห็นบ่จ๊ะ อันนี้คือผักกาดหินบ้านเฮาจ้ะ แต่ว่าเป็นผักกาดหินญี่ปุ่นเนาะจ้ะ ชื่อว่ามาซูนะจ้ะ แซ่บหวานจ้ะ ออกหินนิดๆ แล้วก็หวาน ถ้าเกิดเฮาปลูก เฮารดน้ำดูเนาะจ้ะ ต้นมันสิอวบจั่งซี้ แล้วมันก็สิออกหวานแหน่จักหน่อย เป็นน้ำฉ่ำๆ เนาะจ้ะ นี่อากาศเป็นทรงสิเริ่มเปลี่ยนแล้วเนาะจ้ะ นี่ผักอันนี้พวกนี้ อันนี้แม่นรุ่นแรก เพาะเดือนกรกฎาเนาะจ้ะ อันนี้เป็นดอกแล้ว อันนี้เพาะทีหลัง อันนี้คิดว่ารุ่นนี้คิดว่าสิได้กินหน้าหนาวแน่นอน แต่ว่ารุ่นที่เพาะก่อนนี่อาจสิหมดก่อนนะจ๊ะ ผลไม้ที่ปลูกในกระถางเนาะจ้ะ ให้พยายามรดน้ำดูๆ อย่าปล่อยให้แห้งเนาะจ้ะ เพราะว่ารสชาติสิบ่ดี แล้วก็สิตายก่อนสิสุกเนาะจ้ะ ช่วงนี้ต้องขยันเก็บผักดูๆ เนาะจ้ะ เพราะว่าถ้าปล่อยไว้ รสชาติมันก็สิเสียเนาะจ้ะ ถ้ามันแก่ไปแล้วมันก็บ่แซ่บเนาะจ้ะ ต้องเก็บช่วงที่กำลังพอดี กำลังอ่อนๆ รสชาติพอดีจ้ะ อันนี้ถั่วสีม่วงนี่สิออกหวานแซ่บเนาะจ้ะ ต้องเก็บก่อนที่สิเป็นเมล็ดเนาะจ้ะ เป็นในเนาะ บ่ซั้นก็รสชาติบ่แซ่บจ้ะ ลันนาบีนต้องเก็บอ่อนๆ อยู่เนาะจ้ะ อย่าปล่อยให้เป็นเส้นใย เพราะว่าเป็นเส้นใยมาแล้วมันกินลำบากเนาะจ้ะ เหนียว บ่ค่อยแซ่บเนาะจ้ะ ต้องฟ้าวเก็บ ส่วนตัวแล้วถ้าเกิดว่าแก่มาปุ๊บก็ปล่อยเก็บเอาเป็นเมล็ดพันธุ์ไปเลยจ้ะ ลันนาบีนสามารถเก็บเอาไปแช่แข็งได้เนาะจ้ะ แล้วก็อีกอย่างรสชาติยังดีอยู่ ถ้าเกิดว่าเอาไปแช่แข็งเนาะจ้ะ บ่คือผักบางอย่างสิเละเนาะจ้ะ แช่แข็งบ่ได้ มันฝรั่งถ้าต้นข้างบนตายแล้วเนาะจ้ะ เราก็เก็บเอาหัวมันฝรั่งได้ ข้อดีก็คือเราสิได้เอากระถางไปใช้ปลูกอย่างอื่นเนาะจ้ะ พอดีมีเพาะต้นหน่อไม้ฝรั่งไว้ ก็เลยสิเอากระถางนี้ไปใช้ปลูกหน่อไม้ฝรั่งต่อเนาะจ้ะ นี่จ้ะ ล้างพอดีอยู่ใกล้ก๊อกน้ำก็เลยล้างไปเลยเนาะจ้ะ ได้หลายอยู่จ้ะ ที่จริงเก็บไปหลายรอบแล้วล่ะจ้ะ เก็บไปกินเทื่อละนิดละหน่อย อันนี้มันพอดีต้นข้างบนมันตาย แล้วก็อยากได้กระถางว่าง เราก็สิได้มีกระถางได้ใช้ไปปลูกมันฝรั่งเนาะจ้ะ พวก อันนี้คือเอิ้น Golden Zucchini เนาะจ้ะ เป็นบวบฝรั่ง อันนี้เป็นพันธุ์คือจั่ง UFO เนาะจ้ะ เราต้องเก็บเรื่อยๆจ้ะ คันบ่ซั้นก็ปล่อยให้เฒ่า ปล่อยให้แก่ เขาสิบ่ยอมออกลูกต่อจ้ะ ต้องเก็บ ขยันเก็บเนาะจ้ะ ไอ้แตงกวาผลิตผลไปเรื่อยๆเนาะจ้ะ คันเฮาใหญ่มาเฮาต้องตัดเนาะจ้ะ คันบ่ตัดนี่จ้ะ เพราะว่าลูกตรงข้างๆมันสิเน่าเนาะจ้ะ เดี๋ยวเฮาสิตัดอันนี้ไปกินเนาะจ้ะ อู้ ลูกอ่อนซ้อนเขาจ้ะ สามลูกบักใหญ่เลยจ้ะ เบิ่ง อ่ะ หนึ่ง เบิ่งจ้ะ โอ้ย เบิ่งยาว ยาวขนาดข้อแขนเฮาเลยจ้ะ นี่เนาะ มื้อนี้สิไปบาร์บีคิวข้างทะเลจ้ะนี่ There's some more this way. ไป มีอีกตรงนี้นำจ้ะ This one. This. เบิ่งจ้ะ เดี๋ยวสิเอาอีกลูกเนาะจ้ะ นี่อีกลูก เดี๋ยวไปกินต่อ นี่จ้ะ อุ้ย ออนซอนเถอะจ้ะ ปีนี้ ที่จริงพันธุ์ที่บ่แม่นออร์แกนิก ได้ผลดีกว่าพันธุ์ออร์แกนิกจ้ะ นี่ เดี๋ยวสิเก็บอันโคเจ็ดไปบาร์บีคิวนำเนาะจ้ะ อันนี้แม่นบวบฝรั่งเนาะจ้ะ นี่ นี่จ้ะ เห็นบ่จ้ะ ลูกบ่ยาวจ้ะ เพราะว่าปลูกอันดินใหม่เนาะจ้ะ ถ้าดินเก่าสิสมบูรณ์กว่าดินใหม่ ลูกบ่ค่อยยาว แต่ว่าก็แซ่บอยู่จ้ะ ซิมไปแล้ว Charlotte, look at this one. Look at this one. Isn't that amazing?
Wow.
นี่จ้ะ
Look, all the
You remember last time I picked some not so long ago.
Yeah. Yeah.
And then this
I bring to the sun and eat it. Very nice. But so young.
เพิ่งตัดไปบ่ทันได้โดนนะจ้ะ คราวเดียวจ้ะ มึง ออนซอนจ้ะ คราวเดียวได้ ต้องฟ้าวอันนี้คือเคล็ดลับ เราต้องตัดออกเนาะจ้ะ พอเริ่มใหญ่จักหน่อยเราต้องตัด คันเราบ่ตัดมันสิเป็นเม็ดเนาะจ้ะ คันเป็นเม็ดปุ๊บแล้ว มันสิเซาออกลูกเนาะจ้ะ I think I take three. นี่ put เห็ดหล่นซ้ำ I think maybe some over there. Yeah, some over there.
You don't pick up with it.
This one ได้ อันนี้สิเป็นลูกสั้นๆจ้ะ เพราะว่าที่เป็นลูกสั้นนี่คิดว่าดินบ่ค่อยดีปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าเป็นดินใหม่จ้ะ ก็เลยคิดว่าที่เป็นลูกสั้นๆนี่ก็คือ ดินบ่สมบูรณ์ดีเท่ากับตำแหน่งที่ลูกยาวๆเนาะจ้ะ นี่จะพันธุ์เดียวกันนี่แหละจ้ะ เห็นบ่ พันธุ์เดียวกันน่ะ อันนี้สีงามกว่าเนาะ อันนี้ลูกสั้นๆ ลูกสั้นๆนี่บ่ค่อยดี อันนี้ดินดีกว่าเนาะจ้ะ Okay, we have one or two cucumber, I think. มา Come and get a cucumber. Just one, just one or two. ปีนี้มะเขือเทศ ฮะ No, tomato, sorry. ปีนี้มะเขือเทศบ่ค่อยใหญ่ซ่าเนาะจ้ะ ของก็สุกนี่จ้ะ ของก็สุก อึบอึบอึบ ปีนี้คิดว่า ที่จริงคิดว่าบ่ได้กิน สิบ่ได้กินเลยจ้ะ ของก็สุก